ในลำดับต่อนนี้ไป พึงตั้งใจตั้งจิตของตน เจริญจิตภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบ จะได้รู้ตามความเป็นจริง ในสังขารทั้งปวง ตามคำสอนของพระศาสดาที่ทรงแสดงไว้ ความรู้แจ้งเห็นจริง ในสรีระร่างกายนี้ ก็จะเห็นว่า ตรงกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ ซึ่งแสดงเห็นว่าธรรมะทั้งปวง ก็ออกมาจากกายใจนี้ โดยยกกายใจขึ้นพิจารณา ขึ้นเพ่งขึ้นพิจารณาทั้งฝ่ายสมถะ และฝ่ายวิปัสสนา วันนี้เราได้สวดมนต์บทหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า อาทิตตปริยายสูตร สูตรว่าด้วย ธรรมเป็นของร้อน มีเรื่องเล่า ต้นเหตุก็คือ ชฎิลสามพี่น้องอุรุเวลากัสสปะ ขยากัสนาทีกัสสปะขยากัสสปะ มีมีบริวารรวมแล้วหนึ่งพันคน ตั้งอาสมอยู่ที่ริมแม่น้ำขยา พี่ชายอยู่ต้นน้ำน้องคนที่สองอยู่กลาง น้องคนสุดท้ายอยู่ตอนปลาย สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ไปเผยแพร่พระสัทธรรม ในเมืองราชคฤห์ ซึ่งก็ต้องไปประสบกับ ลัทธิ ต่างๆในเมืองนั้นเป็นอันมาก ที่สำคัญสำคัญ ก็มีหลายราย คือชฎิลสามพี่น้องบูชาไฟ สัญชัยปริพาชก และอื่นๆอีกตลอดจนเบ็ดเตล็ดอีก พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสั่งสอน ธรรมเหล่านั้น ตั้งแต่พระมหากษัตริย์คือพระเจ้าพิมพิสาร ราชอมาตย์ข้าราชการ ตลอดจนประชาชน ให้เกิดความรู้แจ้งความเห็นจริง ในธรรมทั้งปวงแล้วคนเหล่านั้น ได้มาเคารพนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้าและคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก มิได้แต่เพียงนับถืออย่างเดียว มันสดับรับฟังธรรมและเจริญจิตภาวนา ได้ถึงซึ่งความสงบเป็นสมาธิบ้าง ได้บรรลุพระโสดาบันบ้าง และถึงพระอรหันต์บ้าง อย่างเมื่อคราวพระเจ้าพิมพิสาร พาบริวารมาสิบสองนหุตประมาณแสนสองหมื่นคน ฟังธรรมจบได้บรรลุพระโสดาบันถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดหมื่นคน คนทั้งหลายเหล่านี้ ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย และออกบวชในพระศาสนา ในส่วนที่เป็นชายในสมัยนั้นหญิงยังไม่มีการบวช เป็นอันมาก และในลัทธิต่างๆ ก็พากันมาบวชเมื่อได้ฟังธรรมเช่น ในสำนักสัญชัยปริพาชก ซึ่งมีอุปจิสสะและโกริตะ เป็นมือฝาในการเผยแพร่ หลังจากอุปจิสสะ ได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิได้ดวงตาเห็นธรรม จึงมาบอกกับเพื่อนโกริตะ และในที่สุดโกริตะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ไปลาอาจารย์และพยายามชักชวนอาจารย์สัญชัย ให้ไปเฝ้าพระศาสดา เพื่อได้ฟังธรรมจะได้บรรลุมรรคผล แต่สัญชัยปริพาชกมีทิฏฐิมานะมาก พูดอย่างไรทำอย่างไรก็ไม่ยอมไป ในที่สุดอุปจิสสะและโกริตะก็พร้อมด้วยบริวารสองร้อยห้าสิบคนความจริงเขามีห้าร้อย ซึ่งถ้าหากว่าไปหมด สัญชัยปริพาชก คงจะลำบากใจมากด้วยอัธยาศัยอันดีงาม ของอุปติสสะและโกริตะจึงพาไปเพียงสองร้อยห้าสิบคน ไปเฝ้าพระศาสดาที่เวรุวัน ฟังธรรมแล้วได้บรรลุมรรคผลก็บวชในพระศาสนา ในขณะนั้นเองมิจฉาทิฏฐิของชาวเมือง หรือผู้ที่ หลงไหลในลัทธิต่างๆประเพณีเดิม กล่าวประณามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธศาสนานั้น ชักชวนให้ผู้ชายบวชหมดแล้วหญิงทั้งหลายเป็นม่าย ผู้ออกบวชแล้ว ไม่มีลูกไม่มีหลาน ทำให้ชีวิตของบุคคลเป็นหมัน แล้วก็พูดต่อต่อกันไปบอกว่าดูสิ เห็นไหม สำนักของการบูชาไฟ ก็มาบวช นี่เมื่อสองวันนี้เองสำนักของสัญชัยปริพาชกบวชอีกสองร้อยห้าสิบ ต่อไปรายต่อไปจะเป็นใคร แล้วก็ประนามต่างๆพระผู้มีพระภาค พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังคำอันนั้นแล้วมาทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์บอกว่าช่างเขาเถอะ เขามาด้วยความเป็นธรรมเราสอนด้วยความเป็นธรรม เขามาด้วยความถูกต้องเราสอนด้วยความถูกต้อง เราไม่ได้บังคับ เขาเข้ามาบวช เขาเข้ามาสมัครบวชเอง และไม่ต้องห่วงกังวลใยเรื่องนี้เป็นบารมีของตถาคต ใครผู้ใดโจทตถาคตแบบนี้ เรื่องเหล่านั้นจะไม่เกินเจ็ดวันก็จะเงียบหายไป ภิกษุทั้งหลายก็ไม่ได้พูดกันเรื่องเหล่านี้อีกหลังจากนั้นแล้วเจ็ดวัน ก็ไม่มีใครพูดเรื่องเหล่านี้เลย นี่ส่วนหนึ่งในตอนนั้น ทีนี้ พูดโดยตรงก็คือ ชฎิลชอบบูชาไฟ เพื่อให้มีอิทธานุภาพ ให้ได้สิ่งพึงปรารถนารูปเสียงกลิ่นรสที่น่าใคร่น่าพอใจ สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่พอใจ และความมีอำนาจเป็นใหญ่ในเมือง บริษัทบริวารเต็มบ้านเต็มเมือง ใครๆก็ต้องยอมเคารพใครๆก็ต้องยอมนับถือ ไม่ไปในสำนักอื่นก็มาสำนักของ คณะบูชาไฟมีอุรุเวลากัสสปะเป็นหัวหน้า ความอยากใหญ่และความทะนงตน ก็เกิดมีขึ้นซึ่งไม่แยแสต่อสำนักอื่น ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าไปถึงสำนักนี้ใหม่ๆแม้พระองค์จะขอไปเพียงพักในสำนัก ก็ทรมานให้ไปพักในโรงเตาไฟ ที่ประเรืองบูชายัญ ในว่า มีพญานาคดุร้ายในที่นั้น ใครไปค้างคืนในที่นั้นเช้ามาไม่มีการรอดตายหมด พอสว่างมาอุรุเวลากัสสปะก็รีบไปดู ไม่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างไร อีกในหนึ่งอรรถกถา กล่าวว่า แถมยังจับพญานาคขดไว้ในบาตรด้วย อันนี้เป็นต้น ทรมานพญานาคจนสิ้นพยศ แต่ทิฏฐิมานะอุรุเวลากัสสปะก็ว่ายังสู้เราไม่ได้ ถ้ามีเหตุการณ์อีกหลายหลายอย่างหลายประการน้ำเกิดท่วมอยู่ริมแม่น้ำพวกบริวารของอุรุเวลากัสสปะต้องหนีน้ำแต่พระองค์ไม่หนีน้ำกลับเดินจงกรมตรงที่น้ำท่วมน้ำก็ไม่ท่วม ในที่สุดก็คลายทิฏฐิ ยอมรับพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ฟังธรรม แล้ว ได้สำเร็จ ความนับถือเคารพนับถือเบื้องต้น จึงลอย เครื่องบูชาไฟ ลงไปในแม่น้ำ น้องคนที่สองเห็นเครื่องบูชาชายไฟของพี่ ก็รีบพาบริวารมาว่าคงเกิดเหตุร้ายกับพี่ และเมื่อเห็นว่าพี่ตั้งอยู่ในธรรมตนเองได้ฟังธรรมตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็ลอยเครื่องบริขารตนบ้าง ถึงน้องคนที่สามน้องคนที่สามก็รีบกลับมาพร้อมบริวารสองร้อย ในสุด ก็ได้แสดงตนเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ขอบวชในพระศาสนาด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา พระศาสดาทรงสั่งสอน ให้พวกชฎิลเหล่านั้น มีอัธยาศัยประณีตขึ้นให้เข้าครองธรรม และในที่สุดเห็นว่าการเจริญทางจิตเบื้องต้น เหมาะสมควรแก่การทำเบื้องสูงแล้วจึงได้ พาชฎิลเหล่านั้นไปยังคยาธิสะประเทศ คือส่วนหนึ่งของในเมืองนั้น และได้แสดงบทที่เราสวด คืออาทิตตปริยายสูตร โดยยกราคะโทสะโมหะ ทั้งสามประการนี้ว่าเป็นไฟ ทำไมพระองค์จึงยกราคะโทสะโมหะเอาเป็นไฟ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับพวกชฎิลชอบบูชาไฟ เขาถนัดไฟ มาก่อน เมื่อธรรมะแสดงข้อเปรียบเทียบให้เหมือนกับที่เขาชอบมาก่อนเขาเข้าใจง่าย และ เมื่อเห็นโทษก็ปล่อยวางได้ง่าย สมัยหนึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เสด็จเยี่ยมเยียนพระสงฆ์พระพุทธศาสนาไปในที่ต่างๆ คราวนั้นเสด็จเกาะสีชัง เขาก็รู้ว่าพวกชาวเกาะสีชังนั้น อยู่แวดล้อมเต็มไปด้วยน้ำเค็มและมีอาชีพเป็นประมง ท่านไม่ได้ ตำหนิเรื่องอาชีพประการหนึ่งประการใด ธรรมะที่ท่านสอน ท่านสอนเอาเกลือขึ้นมาเป็นธรรมะสอน คือให้ชาวเกาะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและคงไว้ อย่าเสื่อมคลาย เหมือนเกลือมารักษาความเค็ม อันนี้แนวเดียวกับที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนพวกชฎิล พระสงฆ์สาวกทั้งหลายอื่นๆย่อมคล้อยตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อชฎิล ทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นภิกษุใหม่ ได้ฟังอาทิตย์ปรายสูตรที่เราสวดว่า สับบังภิกขเวอานิตังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน เกนะอานิตังร้อนเพราะอะไร อานิตังราคะคินาร้อนเพราะไฟคือราคะ อานิตังโทสะคินาร้อนเพราะไฟคือโทสะ อานิตังโมหะคินาร้อนเพราะไฟคือโมหะ ยัมปนานิจังดุขังวาสุขังวาดุขังสุขังวา สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นของร้อนเหมือนกันหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อต้นเหตุร้อนแล้วสิ่งอื่นก็ร้อนหมด แล้วก็ทรงแสดง เป็นคู่คู่ซึ่งเด็กวันก่อนได้เทศนาไปครั้งแล้ว คือตาจักขุกับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะ ใจกับธรรมารมณ์ แต่ละอย่างละอย่างแสดงเป็นคู่คู่คู่เหมือนกัน แล้วก็สอนให้เห็นว่า สิ่งทั้งปวง คือราคะโทสะโมหะ ทำให้เกิดความร้อน ร้อนที่ตาร้อนที่รูป ร้อนที่หูร้อนที่เสียง ร้อนที่จมูกร้อนที่กลิ่น ร้อนที่ลิ้นร้อนที่รส ร้อนที่โพธร้อนที่กายร้อนที่โผฏฐัพพะ ร้อนที่ใจร้อนที่อารมณ์ ตามที่เราสวดไปแล้วความหมายอย่างนี้ เช่น อาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามเรเนนะ โสเกหิปริเดเวหิทุกเคหิโดมนาเสหิปายาเสหิอนิตันติวดามิ รวมความว่า ความเศร้าโศกความระบายพันทุกสิ่งทุกอย่างร้อนหมด สมัยหนึ่ง อนาถปิณฑิกะคหบดีผู้สร้างวัดพระเชตวัน เจ็บป่วยอย่างหนัก ก่อนที่จะตาย อยากเห็นพระสารีบุตร จึงให้ลูกๆไปนิมนต์พระสารีบุตรมายังเรือนของตน เมื่อพระสารีบุตรมาถึงแล้วก็ถามอนาถปิณฑิกะว่า เจ็บป่วยมากหรือ โอ้พระคุณเจ้า ครหะ อนาถปิณฑิกะคหบดีกล่าวผมแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว พระสารีบุตร ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องของร้อนเหมือนกัน แต่ไม่ได้แสดงให้ว่า ตาเป็นของร้อน รูปเป็นของร้อน ท่านแสดงว่า จงอย่ายึดถือว่าตาเป็นของเรา อย่ายึดถือว่ารูปเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าหูเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าเสียงเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าจมูกเป็นของเรา อย่ายึดถือว่ากลิ่นเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าลิ้นเป็นของเรา อย่ายึดถือว่ารสเป็นของเรา อย่ายึดถือว่ากายเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าโผฏฐัพพะเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าใจเป็นของเรา อย่ายึดถือว่าอารมณ์เป็นของเรา และท่านแสดงออกในทางไตรลักษณ์ คือให้เห็นเป็นตามความเป็นจริงว่า ตารูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะ ใจกับธรรมารมณ์ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ตั้งอยู่ไม่ได้นาน ต้องอันตรธานไปไม่มีอะไรบังคับบัญชาได้ จนจิตของคหบดีปล่อยวาง ความทุกข์ของอาพาธการเจ็บป่วยก็เบาลง จบพระธรรมเทศนาอันนี้แสดงย่อๆจบพระธรรมเทศนา อนาถปิณฑิกะ ซึ่งพื้นฐานได้พระโสดาบันอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ธรรมะเพิ่มขึ้นนั่งร้องไห้ พระสารีบุตรถามว่า ท่านร้องไห้ อะไรเกี่ยวกับอะไรเสียดายทรัพย์สินหรือหรือจะต้องจาก ลูกหลานไปหรือ หรือ ห่วงกายของตนเองที่เจ็บป่วยอยู่นี้ อนาถปิณฑิกะ คหบดีผู้สร้างวัดพระเชตวันตอบว่า พระคุณเจ้า ผมไม่ได้ห่วงอะไรเหล่านั้นนะ ผมซาบซึ้งในพระธรรมเทศนา ที่ท่านแสดงนี้เหลือเกิน จึงน้ำตาไหล และอยากขอพรต่อท่านว่า ต่อไปในวันหน้า ขอให้ท่านแสดงธรรมนี้กับฝ่ายคฤหัสถ์ด้วย เพราะธรรมนี้ผมไม่เคยฟังเลย จะไปขอให้พระศาสดาแสดงอะไรก็เกรงใจ ผมจึงไม่เคยฟังธรรมข้อนี้เลย ประณีตสุขุมลุ่มลึก น่าเพลิดเพลินในธรรม เป็นอย่างยิ่ง เป็นธรรมที่ไพเราะ ทำให้คนเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ต่อไปขอให้พระขอให้พระ พระคุณท่าน จงแสดงธรรมนี้แก่ฝ่ายฝ่ายฆราวาสด้วยเถิด พระสารีบุตรก็ตอบว่าโดยปกติ จะแสดงเฉพาะฝ่ายภิกษุเท่านั้นไม่ค่อยได้แสดงกับฆราวาส อนาถปิณฑิกะจึงขอพรให้ต่อไปขอให้พระสารีบุตรหรือผู้พระภิกษุอื่น ที่มีความสามารถแสดงกับฆราวาสด้วย เพื่อจะได้รู้เห็นตามความจริง เริ่มต้น ที่ เริ่มต้นที่แสดง ท่านก็กล่าวถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนในอาทิตตปริยสูตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มุมแห่งการแสดงธรรม และอุปนิสัยของผู้ฟัง เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ธรรมะอันเดียวกัน แต่แสดงกับคนที่มีอุปสัยคนต่างกันอีกฝ่ายหนึ่งชอบของร้อน อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้แจ้งเห็นจริง ท่านก็แสดงไปตามรูปของเหตุการณ์นั้น เมื่อยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงยังมีการยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกขเวทนามูลาเจ็บป่วยไข้จึงรุนแรง ท่านจึงสอนให้ปล่อยวางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ เหล่านั้น ความที่ทุกข์ เพราะความมีทุกขเวทนาอย่างหนัก ก็เบาลงมีสติปัญญาขึ้น อีกประการหนึ่งอนาถปิณฑิกะได้พื้นฐานเป็นพระโสดาบันแล้วด้วย ก็มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเมื่อได้สติขึ้น ดังนี้ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายเพิ่งรู้จักว่า อกุศลคือราคะโทสะโมหะนี้เป็นไฟ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นของร้อนไม่ใช่ของเย็น ผู้ปรารถนาอารมณ์เหล่านี้แต่ละอย่างละอย่างล้วนและแต่ร้อนทั้งนั้นเช่นเวลาโกรธ ใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ขึ้นมาทันทีทันใด ดุร้าย และ ความโกรธก็รุนแรงกลายไปถึงเป็นพยาบาท หวังถึงเอาชีวิตของเขาให้ลงให้ได้ เหล่านี้เป็นต้น กับเร่งจิตใจของตนเอง ที่กำลังโกรธนั้น ให้รุนแรงและให้เผด็จศึก คือให้ทำร้ายร่างกายหรือให้ฆ่าเสีย ความร้อนหนุนใจถึงในระดับนี้ พระองค์จึงแสดงว่าโทสะกินา ไฟคือโทสะ อันนี้เป็นต้นทั้งราคะโทสะโมหะเหมือนกันมีลักษณะเหมือนกัน เป็นไฟร้อนเหมือนกัน ยังไม่ได้รูปเสียงกลิ่นรสที่ชอบใจ ใจก็ร้อน เมื่อได้แล้วเกิดจากพลัดพรากกันไปใจก็ร้อน และโมหคินา ร้อนเพราะหลงไหลในราคะ ร้อนเพราะหลงไหลในโทสะ หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ ดังนั้น ถ้าเราศึกษาเรื่องนี้แล้ว วิธีปฏิบัติเมื่อยามเกิดขึ้นเช่นความโกรธเพิ่งรู้ทันทีว่า นี่พระศาสดาตรัสไว้แล้วว่าไฟเป็นโทสะ เป็นต้น พยายามระวังและสงบจิตใจของตนให้อยู่ในระดับพอสมควร แก่ความเป็นไป จะทำให้รู้สึกใจเย็นขึ้นเมื่อใจเย็นวาจาก็เย็นพฤติกรรมก็เย็น ถ้าใจร้อนวาจาก็ร้อนพฤติกรรมก็ร้อนดังกล่าวมา ความเย็นกับความร้อน บุคคลชอบอยู่กับความเย็นมากกว่าความร้อน ถึงทั้งสองอย่างจะมีประโยชน์และมีทุกข์ทั้งสองอย่างก็ตาม แต่ก็ยินดีอยู่ในความเย็นเฉพาะยิ่งใจเย็น ย่อมเป็นเหตุให้เกิดสติปัญญาเกิดความรอบคอบ การที่เรารักษาศีลก็เพื่อให้กายวาจาเย็น เจริญสมาธิก็เพื่อให้ใจเย็น เจริญปัญญาให้เกิดมีขึ้นก็ให้ปัญญาเป็นความเย็น ตัดอนุสัยซึ่งเป็นของร้อน ตัดสัญโยชน์ซึ่งเป็นของร้อนให้ขาดไปให้หมดไป ส่วนใดเป็นความร้อนที่เป็นทุจริตและเป็นโทษทุกข์ ก็พยายามดับและตัดสิ่งนั้นให้หมดไปด้วยคุณธรรมศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้น ศีลจึงชื่อว่าเป็นของเย็น เมื่อบุคคลได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเรียบร้อยดีแล้ว ก็กลายทำให้อุปนิสัยเป็นคนเย็นเป็นต้น เราจะให้ใจของเราเย็นสบาย พฤติกรรมของเราเย็นสบายก็ต้องมีศีลมีธรรมดังกล่าวมา เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติและทางจิตตภาวนา ทางจิตตภาวนานั้นไม่ได้เลย ใจร้อน อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ จะรีบเร่งให้บรรลุให้ถึงถึงเร็วๆในสมาธิก็ไม่ได้ เรื่องใจร้อนนั้นปฏิบัติไม่ได้เลย เพราะจะเร่งเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะไม่เกิดประโยชน์ให้มีขึ้น เพราะความสงบก็ดี ปัญญารู้แจ้งก็ดีต้องเกิดด้วย ในลักษณะของธรรมชาติ ถึงแม้ศีลรักษากายวาจาก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเป็นคนใจร้อนรักษาศีลไม่ดีแล้วเดี๋ยวศีลก็ขาดง่าย เพราะเวลาใจร้อนแล้วยะศีลไม่สามารถที่จะฝังได้ เกิดความรุนแรงขึ้นในขณะใด ทำร้ายล้างผลาญชีวิตสัตว์ทั้งหลายศีลก็ขาด อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ความที่ใจร้อนราคะร้อนโทสะร้อนโมหะร้อนไม่เป็นคุณประโยชน์กับชีวิตนี้เลย ควรทำความเย็นให้เกิดขึ้นจากการเจริญรักษาศีล ทำจิตให้ตั้งมั่นผ่องแผ้วและมีปัญญาเฉลียวฉลาดในธรรมทั้งปวง ก็จะอยู่กับสภาพของความเย็น ความรอบคอบความดีงามความร่มเย็นเป็นสุขต่อนนี้ไป พึงเจริญจิตภาวนาเพื่อให้ใจเย็น จะได้คุ้มครองจิตใจของตนเองให้เกิดความสุขให้เกิดความผ่องแผ้ว ให้เกิดความดีงามในกุศลธรรมทั้งหลายอันใดยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น กุศลธรรมใดๆทั้งหลายเกิดแล้วก็เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นต่อไปจงตั้งใจเจริญจิตภาวนาดังที่เคยปฏิบัติมา ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป